สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับและในวันนี้เราอยู่กันในเกม Final Fate TD ครับผม เป็นเกมแนว Tower Defense ผสม Card Game มาเป็นสไตล์อนิเมะครับผม ตัวละครมี artwork ที่สวยงามมาก จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่อันนี้เป็นแนะนำตัวละครครับ SSR น้องเรวี่เป็นมือปืน ตัวนี้จะแจกฟรีนะครับผม เราก็จะมีบอกว่าช่วงนี้เราสามารถสุ่มได้ตัวละคร SSSR Orion มากขึ้นนะครับผม เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ rate up นั่นเอง อันนี้เป็นหน้าแรก หน้าแรกมาถึงจะเป็นเหมือนเมืองนะครับผม ยิ่งเราเล่นเยอะๆ เลเวลเราสูงๆเนี่ย เราจะยิ่งปลดล็อกคอนเทนต์ออกมา เดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูแล้วกันว่ารูปแบบการเล่นมันเป็นยังไงครับ แล้วมีพวก arena มีกิลและอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ นี่คือเมืองของเรา ถัดมาครับผมฮีโร่ตัวละครตอนนี้นะครับผม
I was
เรียงตามนี้เลย เป็นทีมที่เราจัดเอาไว้ สามารถกดมุมซ้ายบนตรง
The Empress is resting.
formation นี่นะ
Please do not disturb her.
เพื่อจัดตัวละครได้ ยิ่งเล่นไปไกลๆ เราจะยิ่งปลดล็อกช่อง ใส่ตัวละครลงไปได้เยอะขึ้น ตอนนี้ใส่ได้ 6 ตัวครับ ที่ผมเล่นมาถึงตอนนี้ จะมีบอกหมดเลยว่านักธนูชนะอันนี้ อันนู้น อันนี้ อันนั้นยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวละครของ เรานะครับผม
I hope I'm not wrong. You look
แต่ละตัว
different than The Empress is resting.
artwork สวยงามไหมฮะ
Please do not disturb.
นี่ น้องอีฟเป็นงู
No, I don't look forward to what's to come.
นี่น้องเร วี่ ที่เมื่อกี้โฆษณาครับผม เรากดเข้าไปดูที่ตัวละครนะครับ เราสามารถเข้าไป improve ได้ improve ก็คือการ up level นั่นเอง นี่อย่างเช่นตัวนี้ยัง level ไม่เท่ากับตัวผม ตัวหลักของเราเนี่ยก็คือ level 17 เป็น level ข้างนอกเนี่ยฮะ ออกมาหน้า main นี่ครับ ตรงด้านบนตรงนี้เลเวล17 เราก็จะสามารถอัพตัวละครไปได้สูงสุดที่เลเวล17 ทุกตัวนะฮะ
I hope I'm not
เนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวอัพตัวนี้ปุ๊บ
Judgment may be delayed. Wait,
นี่ก็ต้องไปหาชิ้นส่วนมา
why is it delayed?
เลเวลเต็มก็มีเรื่องโปรโมทด้วยครับ โปรโมทก็คือการอัพ rank นะครับ เพิ่มดาวให้กับตัวละครทำให้มันเก่งขึ้นด้วย แล้วก็ Awaken ถ้าตัวละครเรามีซ้ำได้ซ้ำมาเราสามารถ Awaken ได้นะครับ มันก็จะเพิ่มค่าพลังไปอีก นี่ Awaken กลายเป็นสีม่วงแล้ว แล้วก็จะมีให้อัปเกรดอาวุธนี่ ปึ้ง ก็อัปเกรด all แล้วก็ Equip all ถ้ามีอาวุธอันไหนดีกว่าเดิมมันก็จะใส่ทับไปให้นะครับผม ต่อมาครับผม Conquest ตรงกลางก็คือเนื้อเรื่องหลัก ตรงนี้เราสามารถกดมาตรงนี้ได้นะครับผม มุมขวา มันจะเหมือนเวลาถ้าเราไม่ได้เล่นในเกมนี้อยู่ มันก็จะเก็บเลเวลให้เราโดยอัตโนมัติ เราก็เข้ามาเคลมนะครับผม ก็ได้พวก EXP ได้เงินได้ของ แต่พอเราเข้ามาแล้วเราก็มาตะลุยเนื้อเรื่องกันต่อ เนื้อเรื่องก็จะมีตรงนี้ครับ Evergreen Altar เรามาถึงด้านบอสแล้วก็ลุยได้เลย มาดูรูปแบบการเล่นกันนะ ตรงนี้ครับเราจะสามารถวางตัวละครได้ 6 ตัวตามที่ผมบอก เราจะสามารถจัดตำแหน่งได้เองเลยว่าเราจะให้ใครอยู่ตรงไหนนะครับผมซึ่งการจัดตำแหน่งเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างเช่นนักธนูเนี่ยเราอาจจะวางไว้ตรงกลางหรือว่าข้างหลังเพื่อให้มันยิงได้กว้างๆไกลนะครับผมอย่างนักดาบเนี่ยระยะโจมตีสั้น อะไรอย่างนี้แล้วก็นักเวท อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันกดได้เลย พาม Evergreen Altar นี่ครับแล้วก็จะมีมอนวิ่งมาจาก2ทาง นะครับผม เราอาจจะใช้ skill ด้านนี้ช่วยเพื่อ slow แล้วก็เป็นการโจมตีไปด้วยนะครับผม อย่างตรงนี้ด้านขวาเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วผมก็จะใส่ Berserk ไปให้โอ้ยแต่ตอนนี้แย่แล้วฮะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย ว่าไม่ใช่แล้วต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วผม ยิงทั้งจอ โอ้ยมีบอสด้วย slow มันไว้ โอ้โหเป็นไง ถ้าเราปล่อยให้มัน auto เนี่ยเราจะไม่ผ่าน <laughs> เราจะต้องกดมือช่วยนะครับผมโอเคพอผ่านด่านมาแล้วก็ ชิงสามารถกดรับกล่องได้ ได้ของรางวัลครับแต่อันนี้ผมเล่นด่านอื่นไม่ได้3ดาวก็เลยยังรับกล่องสุดท้ายไม่ได้ ประมาณนี้ฮะ ก็จะไปถึงเนื้อเรื่องใหม่แต่ระหว่างทางเห็นไหมครับว่ามันจะมีเนื้อเรื่องแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เกมยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เนี่ย ก็นั่งอ่านเนื้อเรื่องได้ ได้ใบสุ่มฟรีมาอีกอันนึง ถัดมาครับ challenge จะเปิดตอนเราเลเวล20ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวละครแล้วก็เกมนี้มีตัวละครกี่ตัวเพื่อนๆสามารถกดดูตรงสมุดด้านล่างนี้ได้นะครับผม นี่ปิ้ง เนี่ยเลื่อนไปก็ยังไม่เยอะมากแต่จะเห็นว่า SSR เพียบเลยนะ อ๋อตัวแรมีแค่ไม่กี่ตัวเองด้วยเกมนี้ นี่ครับเข้าไปดูตัวละครได้ อย่างสวย แล้วก็ detail มี skill อะไรบ้างเข้ามาดูนะ Thunderstorm Thunderstorm อันนี้เหมาะกับใน PVP จะมี skill ที่แบบต่างกันอะไรอย่างนี้นะ ว้าว มา แป๊บนึงก่อนที่จะเข้าไปสุ่มมีเราต้องมาแนะนำระบบกันต่อมันทั้งนี้มันก็ยังมีเรื่อง dungeon นะครับผม dungeon เพื่อนๆสามารถเข้าไปฟาร์ม EXP แล้วก็เงินได้นะครับผมรูปแบบการเล่นก็จะเหมือนลุยด่านเลยแล้วก็มี Arena เกมนี้ Arena ก็เป็นการชี้วัดอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไป สู้กับคนที่แบบอ่อนแอกว่าเรา <laughs> ค่าพลังเรา 60,000 อันนี้เราเข้าคนที่มีค่าพลัง 20,000 กว่านะครับผม คราวเนี้ยมันจะสำคัญกว่าตรงเล่นแบบ Tower Defense มากขึ้นคือตัวละครเราที่มีพลังป้องกันเนี่ยมันจะได้ใช้ตรงนี้ครับ แล้วก็ skill อะไรอย่างนี้ นี่ผมเมื่อกี้ผม awake เออร์ซ่าไป เก็บเรียบหมดฮะ นี่ ฝั่งตรงข้ามใช้ skill โคตรเท่ จะอลังการหน่อย โหนี่ฝั่งตรงข้ามเล่นไปไกลขนาดไหนแล้วเนี่ยมีตั้ง8ตัวนะ โอ้ยสกาเลตจะตายไหมเอาเลือดเรายังไม่ลดเลยนี่หว่า <laughs> โอ้โหเป็นไงอย่างเข้ม มาถึงเวลาที่เราจะมาสุ่มตัวละครกันแล้ว สุ่มตัวละครก็ไปที่ตรง Tavern นะครับผมตรงนี้ จะแบ่งเป็นสุ่ม normal กับสุ่ม elite elite ก็คือมีลุ้นได้ SSR 30 ครั้งเนี่ยถ้าเราสุ่มไปจะการันตีนะครับผมแต่ผมหวังมากกว่านั้นครับผมเพื่อนๆ จัดไป มานะมาเถอะนะไปโลแรกไปแล้วครับผมอึ๊บ อึ๊บแป๊บ
Because of my I lost
เอ้ย โอ้โหอพอลโลไอ้นักธนูตัวเมื่อกี้นั่นเอง ไม่ มาตัวเดียวอ่ะเพื่อนๆเราต้องสุ่มต่อขอพระเจ้าคุ้มครอง <laughs> ไป
It's not like I was this smart since I was little.
โอ้โห SR น้องแพน
I was like this since I was formed in my mother's
แล้วก็ตัวซ้ำ อีกเพียบเลยเอาแล้วไง เหลือแค่4ครั้งวะเราจะได้ไหมวะ จัดไป ขอแรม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  มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างไหม
More careful next time.
โอ้โหแอนเจล่าเฮ้ยแต่ตัวนี้
Don't let it happen again.
น่ารักครับผมเป็น ธาตุหญ้าเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพูดนะ เหลือแค่3ครั้งวะ <laughs> ไป
You look different than I imagined.
โอ้โห ซ้ำ ทาร่าเอาใหม่ออกมาใหม่ก่อนตั้งสติก่อน SSR เปอร์เซ็นต์การออกไหนลองดูซิ SSSR เปอร์เซ็นต์ drop อยู่ที่ 0.5 นะครับผม โอ้จะได้ไหมเนี่ย ขอหน่อยนะ
You don't want to mess with me.
โอ้โห คิด
My older brother is the famous demigod, Nero.
จอมโจรคิด ผมเพิ่งรู้ว่าสุ่มทีนึงได้แค่ตัวเดียวนะที่เหลือจะเป็นเหมือนพวกเศษชิ้นส่วน มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยจัดไป30ครั้งเนี่ยถ้าเราสุ่มไปจะการันตีนะครับผมแต่ผมหวังมากกว่านั้นครับผมเพื่อนๆ
แต่ผมหวังมากกว่านั้นครับผมเพื่อนๆ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยจัดไป โอ้โหเอ็มเพรส
Get in line.
หมดแล้วอ่ะ หมดตูดแล้ว แล้วก็ถึงเราจะสุ่มเนี่ยมันบอกว่ามันจะมีรางวัลเป็นชิ้นส่วนให้นะครับผม ชิ้นส่วนเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกได้น่าจะอยู่ที่เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Tavern ก่อน แล้วก็เป็น รีไซเคิลเนี่ยนะฮะ เราสามารถเอาตัวที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย ไปรีไซเคิลได้ แล้วก็ มาดูที่ recycle shop ว่าใช้อะไรยังไงนะครับผมนี่ เห็นไหมเราสามารถมาสุ่ม แลกตัวละครตรงนี้ได้ฮะ SSR ก็จะใช้เยอะหน่อย เราจะได้ไหมเนี่ย ต้องเป็นชิ้นส่วนด้วย เก็บครบ 90 ชาร์จนะครับผม หมดความหวังนั่งน้ำตาริน <laughs> โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันใหม่นี่ เมื่อกี้เราเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นแก๊ง SSR เต็มสูบเลย
I hope I'm not too wrong about you.
ก็ ทำการอัพเลเวล
The world faces
ให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปลุยอีกหนึ่งครั้ง
เราจะต้อง up level ให้น้องอพอลโลด้วยนะ improve เข้าไป ใส่อาวุธครบมือ แล้วใครอีกนี่เอ็มเพรสโอ้ยเอ็มเพรสเป็นนางพญางูนะ เรียบร้อย
ค่าพลังรวมๆเราตอนนี้กลายเป็น 90,000 แล้วเพื่อนๆ ว้าว ถึงจะไม่มี SSSR แต่ว่าทีมเราก็แข็งแกร่ง ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่หยอกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าแต่ละตัวจะมี skill พิเศษอะไรบ้างนะครับผม Quick Deploy แล้วก็ลุยได้เลย Iron Pit จริงๆแล้วด้านบนมันสามารถปรับ speed ได้นะ น้องเออร์ซ่าสกาเลต ปุ้ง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  แก๊งโกเลมมันถึก ไหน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 มาทางไหนไล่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  นี่นักธนูเราอยู่หลังสุดเลย ไล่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  stop ก่อน stop ปุ stop ปุอ่ะน้องเนวี่บ้าพลังช่วยกันยิง อย่าให้ใครผ่านไปได้ทุกคน น่าจะไม่มีใครผ่านตรงนี้ไปได้ทีมเราแข็งแกร่งมากแล้ว เรียบร้อยครับผม นี่ Best Performance น้องแองเจล่า น่ารักมากเลยตัวนี้ ถึงจะไม่ได้ SSSR มาแต่ตัวนี้ถือว่าโอเคครับ ถือว่าคุ้ม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิว แล้วก็ระบบการเล่นต่างๆของเกม Final Fate TD นะครับผม ใครที่สนใจผมจะทิ้งลิ้งค์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดู ผมว่าเกมเนี้ยโอเคเลยค่อนข้างเพลินเลยสำหรับคนที่ชอบแนว Tower Defense เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันสำหรับนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ